สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันครับ น้ำเงี้ยวเป็นเมนูเด็ดของทางเหนือเลยนะครับ จะมีวิธีทำยังไงบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ นำพริกแกงน้ำเงี้ยวครับ ลงไปผัดกับน้ำมัน ให้หอมก่อนนะครับ พริกแกงหอมดีแล้วก็ใส่หมูสับครับ หมูสับหรือหมูบดนะครับ น้ำล้างครกนิดหน่อยครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปนี่หมูจะไม่เป็นก้อนนะครับ ผัดง่ายครับ หมูไม่เป็นก้อน พอเนื้อหมูเซ็ตตัวก็ใส่มะเขือเทศเลยครับ วันนี้เป็นมะเขือเทศจิ๋วครับ ลูกเล็กมาก ผัดมะเขือเทศให้เข้ากันกับหมูสับกับพริกแกงเราก่อนนะครับ ก่อนจะนำไป ก่อนจะนำไปใส่ในหม้อต้มกระดูกหมูนะครับ ผัดจนมะเขือเทศสุกนิ่มนะครับ กระดูกหมูนี่เราต้มไว้ล่วงหน้านะครับ ต้มพร้อมกับ ดอกงิ้วนะครับ จนกระดูกหมูสุกเปื่อยดีแล้วนะครับ เราก็จะนำเครื่องที่เราผัดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาเลยครับ ผงปรุงรสครับ น้ำเงี้ยวนี่ไม่นิยมใส่น้ำตาลนะครับ ความหวานจะได้จากมะเขือเทศ ความเปรี้ยวความหวานนะครับ ตามด้วยเลือดของไก่ เลือดไก่ครับ หอมน่ากินมากครับ กระดูกหมูเปื่อยนุ่มเลยครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ